337พ่อ
ครับผม
เลขพ่อรอง มีคนมาให้ตรงกันกับของพ่อรองอยู่
ครับ
แม่แสงทองมาให้ 937แล้วก็337
ครับ
ของคุณพ่อวิ่งตัวไหนก็เฮ้
วิ่ง7กับ9ครับผม
เลขพ่อรองเนาะเดี๋ยวเขียนหัวมันก่อนกำลังถ่ายคลิปด้วยเด้
ครับผม
เลขพ่อรองเอาปิดสุดท้ายม้วนดอก
ครับ
พ่อจับเป็นคู่ได้บ่
จับ ผมจับ96กับ76ครับ
เลขวิ่ง7กับ
ครับ
9เนาะ
ครับ
จับคู่
76 70 79ผมไม่ใช่76 70แล้วก็96
เฮาเอาล่างหรือบนครับ
บนล่างนะครับ
จับคู่บนล่างเนาะบอลอไปเลย มี76 76ตัวหนึ่งตัวเนาะ
ครับ
แล้วก็79มันบ่
บนแมนครับ76 70
70
แล้วก็96
96
สามกองครับเลขสามกอง
เอาสามหางแล้วนี่บ่
ครับ
สามหาง เลขพอลองสามหางนะฮะเอาเน้นตัวใดครับผม
ผม เล่น96กับ70ครับ
เน้น96กับ70 96กับ70ตัวนี้เน้น96เน้น70เอา79มานำกันได้บ่ครับผม
บ่ครับผม
79ไม่มาด้วยกันนะฮะ มีคนให้มาชน7เหมือนกันแต่ ให้มาที่337พอร้องมากนะบ่
มักอยู่ครับมักอยู่
มีเน้นมา37 สามตัวเขาก็ให้ได้พ่อ
ครับ
เขาให้มา337
ครับ
กับ937
ครับ
กับ037
ครับ
ก็ ถือว่าชนกันจะเลขวิ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
มีไอ้ชนวิ่ง7 ปกติมันปักหลักไหนครับผม7เนี่ย
ลัก งวดเมื่อกี้นี่ของผมมัน2กับ4มันมา4
มันเข่าล่างเนาะ
ครับน้องเทียกับเขาบนครับ
โอ้
ถ้ามานำกันเดี๋ยวจะต้องติดไปลักลอยครับ
งวดก่อนมา4กับ2เนาะ
4กับ2ครับ
4กับ2เข้าล่าง
ครับผม
เอาสิปิดท้ายไว้ท้ายโมเมื่อนี้ละ
ครับผม
ชนวิ่งที่7ตัวเดียวเน้น70นะ รอฟังคำตอบกันแล้วกันนะครับผมใน 16.30 น.ของวันนี้นะว่าจะมาตัวไหน ในงวดนี้ เอานอกจากนี้มีเลขล่างบ่ครับผมชุดล่าง
ครับผม
มีบ่ชุดล่าง
ชุดดัง บ่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ครับ
แต่ของปู่เยี่ยมเขาให้มาที่29กับ59
ครับผม
ชุดล่างว่าสันเขาว่า แต่ว่าผมเขียนลงน้ำกันนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นกลายเป็นเลขดังไปแล้วเด้29กับ59เนี่ยครับผม
ครับครับ
แต่ว่าตัวบนนี่ยังแรงอยู่นี่คือ70นี่แรงมากเลย แรงมาก70เนี่ย มีสิทธิ์ออกเนาะ
ครับ
มีเท่านั้นแหละพอร้องขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมขอบคุณครับ
รอตอนเย็นครับผมสวัสดีครับผม
ผมสวัสดีครับ
ตัดสินกันตอนเย็นนะครับ
ครับ
FC แฟนช่องติดตาม ว่าเลขพ่อรองเป็นงวดแรกนะครับ เลขพ่อรองนี่ท่านให้มาจากทางกรุงเทพนั่นแหละมาจากทางไกลนะเลขวิ่งเนี่ยเข้า ไม่เข้าบนก็เข้าล่างท่านว่าอย่างนั้นนะ แต่งวดนี้ท่านวิ่งมาให้ที่7กับ9นะครับผม เราก็มาตามกันดูว่าเลขพ่อรองจะเข้าไหม7กับ9ในงวดนี้นะ งวดวันที่30ธันวาคม2565นะ ซึ่งคำนวณจากเลขที่มาจาก845093นะเลขล่าง14นะครับ ได้เลขวิ่งที่79นะประจำงวดวันที่30ธันวาคม2565เน้น 7เลยนะฮะสายวิ่งสายลูดนะฮะ จับคู่บนล่าง76 70 79นะยังเน้นที่70นะฮะ70หลายเจ้านะตรงกันนะครับผม มีเน้นให้มาเจ้าอื่นที่ชนกันที่เลข7ก็คือมี33 79 370 37นะครับ เลขล่าง2559นะฮะอันนี้แจ้งให้ FC ทราบในวันหวยออกนะฮะ พอลองถ้า ตัดสินใจกัน รอบตัดสินวันที่30ธันวาคม2565เวลา 16.30 น.ก็แล้วกัน เอาลาพระจากครับผมไปแล้ว เลขพอลองแคปไว้นะครับผม ชัดเจนนะ ไปแล้ว